สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สำหรับในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยประกอบกับในช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่งเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกรวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงในการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดน้อยลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย และสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่งเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงสำหรับพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้ ห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และสุดท้ายในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับในวันนี้ทางช่องของเราก็นำเสนอพยากรณ์อากาศมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ สวัสดีครับ